ในข้อ7ครับ พิจารณาจำนวนของลูกบาศก์ในแบบรูปที่ให้นี้นะครับ เขาให้รูปมา4รูปนะครับอยากรู้ว่ารูปที่8จะมีลูกบาศก์ทั้งหมดกี่ลูก อ่ะ รูปที่1ลูกจะเห็นว่ามันมี1ชั้นใช่ไหม มีแค่ชั้นเดียว แล้วก็เจ้าชั้นที่1เนี่ยมันจะมีลูกบาศก์อยู่1ลูก พอมารูปที่2ตอบครูก่อนรูปที่2มีกี่ชั้น
สอง
2ชั้นนี่คือชั้น1ใช่ไหมลูกแล้วตรงนี้คือชั้น2 2ชั้น 2ชั้นนะ ชั้นที่1จะหมายถึงชั้นที่อยู่บนสุดนะครับคำว่าชั้นที่1จะหมายถึงชั้นที่อยู่บนสุดนะ ชั้นที่1ตอนนี้มีอยู่1ใช่ไหมครับ แล้วชั้นที่2เนี่ย มีกี่ลูกลูก
สี่
ไม่เอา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  อย่าไปบอกว่า4เลยลูก ครูสอนให้ลูกมองว่ามันเป็นกี่แถวแถวละกี่ลูก
สอง
2แถวแถวละ2ลูกก็ต้อง2กำลัง2ชั้นที่2นะชั้นที่2นะ มาจาก2แถวแถวละ2ลูก เพราะฉะนั้นลูกที่2ก็เลยมี1บวกกับ2กำลัง2นะ ตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ พอมาลูกที่3ตอบกูก่อนมีกี่ชั้น
สาม
นี่คือชั้น1ป่ะ นี่คือชั้น2แล้วตรงนี้คือชั้น3 3ชั้นนะ ชั้นที่1มีกี่ลูก
หนึ่ง
1ลูก ชั้นที่2มี ชั้นที่2มี2กำลัง2 2แถวแถวละ2ลูก2แถวแถวละ2ลูก ชั้นที่3มี3กำลัง2มาจาก3แถวแถวละ3ลูก โอเคนะ ชั้นที่3มี3ชั้นขอโทษลูกที่3มี3ชั้น โดยชั้นที่1มีอยู่1ชั้นที่2มีอยู่2กำลัง2ชั้นที่3มีอยู่3กำลัง2 3แถวแถวละ3ลูก เดี๋ยวอันนี้เขียนไว้สักอันหนึ่งนะ3แถวแถวละ3ลูก เพราะฉะนั้นทำให้ลูกที่3เนี่ย จำนวนลูกบาศก์ก็เลยเป็นชั้นที่1มีอยู่1ชั้นที่2มีอีก2กำลัง2ชั้นที่3มีอีก3กำลัง2พอเป็นแบบนี้ครับเราก็เลย เขียนให้เจ้าตัว1พวกนี้ ให้มันเหมือนชาวบ้านเขาดีกว่า ชาวบ้านเขากำลังสองหมดเลยใช่ไหมไอ้เจ้าหนึ่งตัวนี้เราจะ1กำลังสอง1กำลังสาม1กำลังสี่1กำลังห้า1กำลังหกอะไรก็ได้ แต่เนี้ยเขียนให้มันเข้ากับชาวบ้านเขาชาวบ้านเขายกกำลังสองกันก็เลยอ่ะแกเป็น1กำลังสองไปแล้วกันนะ เนี่ยเราก็มาเติม เฉยๆเลย แบบนี้ โอเคไหมครับ อ่ะรูปที่สี่ลูกมีกี่ชั้นลูก
สี่
สี่หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปที่สี่มีสี่ชั้น ชั้นที่หนึ่งมี1กำลังสองชั้นที่สองมี
สอง
2กำลังสองชั้นที่สามมี
สาม
3กำลังสองชั้นที่สี่มี4 กำลังสองเพราะฉะนั้นเมื่อรวมทุกชั้น
สี่
ก็ต้องเป็น1กำลังสองบวก2กำลังสองบวก3กำลังสองบวก4กำลังสอง งั้นรูปที่ n ครับรูปที่ n ควรจะเป็นยังไงลูก1กำลังสอง บวก
บวกสอง
2กำลังสองบวก3กำลังสอง บวก4กำลังสองบวกไปเรื่อยๆถึงใคร
สี่กำลังสอง
ถึง n กำลังสอง ซึ่งก็จะใช้สูตรได้ อ่ะงั้นชั้นที่8ขอโทษรูปที่8รูปที่8โจทย์ถามรูปที่8ก็ต้องมี1กำลังสองบวก2กำลังสองบวก3กำลังสองบวกไปเรื่อยๆ ถึง8กำลังสองเข้าสูตรเลยลูก ว่าไง มั่นใจมั่นใจมั่นใจ8
บวกแปดคูณ
ไม่มีบวกหรอก9แล้วเลยลูก
เจ็ด
17 17มาจากผลบวกของ8กับ9เนาะ แล้วหารด้วย6เสมออ่ะ3ตัด ได้3 3ตัดได้2 2ตัด8ได้4 3คูณ4ได้12 17คูณ12ได้204